เกิดมาคุยที่จะออกอากาศในคืนวันอาทิตย์นี้วู้ดดี้ต้องขอเตือนคุณผู้ชมนะครับว่า จะเป็นตอนที่น่ากลัวที่สุดในรอบหลายปีที่เราได้เคยทำมา เราได้มีโอกาสบุกไปเยือนบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่เจ้าของบ้านเองนั้น บอกกับเราว่าเขาอยู่ไม่ได้ต่อไป เพราะมีวิญญาณ ใช้คำว่าผีก็ได้ สิ่งสถิตอยู่ที่นั่นกว่า10ชีวิต รังควานเขาทุกวันเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งเขาต้องอพยพทั้งบ้านออกมา คืนวันอาทิตย์นี้คุณจะได้เห็นกันแล้วครับ เมื่อ นักปราบผีชื่อดังอย่างหมอปลา เมื่อเขาและผม เข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ และทำทุกพิธีกรรมเพื่อที่จะขับไล่ผีออกไปนั้น อะไรมันจะเกิดขึ้น แต่ต้องขอเตือนไว้นิดนึงนะครับ ใครที่ขวัญอ่อนหรือว่า ใครที่จิตไม่นิ่ง ผมแนะนำว่าเกิดมาคุยตอนนี้ อย่าดูครับ ไม่ได้พูดเพื่อกระตุ้นให้คุณดูด้วยซ้ำอย่าดูจริงๆ เพราะเกิดมาคุยตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่น่ากลัวที่สุด คืนวันอาทิตย์นี้ 4 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ ทุกคนจะได้รู้กันอย่างแน่นอนครับ